มาแล้ว พี่ลักกี้เดินมานะคะ พี่ลักกี้เดินมาค่ะ แล้ว วันนี้แดดไม่ร้อน 11 โมงเอาแล้ว หนีดีกว่า หนีเข้าบ้านดีกว่า ตกใจนกด้วย นก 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 นกยังกลัวเลยแหม มาแล้ว ไม่มาเหรอคะ ไม่มาเดินเล่นเหรอคะ มาแล้ว จะเข้าบ้านไหมล่ะ เอาไว้ เอาไงวะ ตัดสินใจ สงสัยจะเข้าว่ะ กลัว ไปเร็วๆ เข้าบ้านเลย เข้าบ้านดีกว่า เข้าบ้านดีกว่า แค่รถถอยหลังก็เข้าบ้านดีกว่า ดูเดิน ดูเดิน ดูเดินตูดปิดเลย เอาไปเร็วๆ ไปเร็วๆนะนะ มิกกี้ไป ไปเร็ว เข้าบ้านเลยนะ ไปเร็วๆ ไม่เอา ไม่เอา ไป ไปเร็ว มิกกี้เข้าบ้านเลย ไป ไปเร็วๆ อ่ะ ยังคันนิดหน่อยแล้ว เดี๋ยวเกาให้ไป เข้าบ้านเลย เข้าบ้านเลย ร้อนละ เข้าบ้านเลยนะคะ เร็วๆสิ ไป เร็ว ไม่ เข้าเลย เร็วพี่ลักกี้เข้าไปในบ้านแล้วนะ มันร้อนแล้วไป ไป คนเก่งแล้วไป เร็วเร็วเร็ว เนี่ย ยังอีก ยัง เห็นไหม มันร้อนแล้วลูก ไป ไป พี่ลักกี้เดินเข้าบ้านแล้ว เห็นนั่นน่ะ พี่ลักกี้เข้าไปแล้ว นู่น จะไปไหนนะคะ น่ะ ไปไหน มิกกี้จะไปไหนอะ มาเดินเล่นกันไป ไม่ร้อนก็เดินไป อยากเดินเดินไป 11 โมงแล้วเนี่ย ร้อนละ มาทางนี้เนี่ยอะ มาทางนี้หน่อยเร็ว หลบร่มก่อน ร้อน หลบตรงนี้ละ ร้อนจังเลย ความรักแมว ทำเพื่อแมวได้ตลอดเวลา นะ โอ้โห อย่างว่านะ คนมันรักแมวอะ ถวายได้ค่ะ ถึงจะร้อนยังไงก็ถวายค่ะ ว้าว ลักกี้เจอแล้ว มันอยู่นี่ไง จ้าเอ๋ อยู่นี่เหรอคะ หิวข้าวไหมลูก หิวไหม เดี๋ยวเอาอะไรให้กินนะ เอาไหม กินไหมคะ น้องสาวจังเลย เดี๋ยวรอตรงนี้นะ เอ้ย กลัว กลัว กลัวเห็นไหม มิกกี้ เขากลัวหนูว่าหนูจะเอาอาหารให้เขากินหน่อย เขาวิ่งไปละ มิกกี้ทำหน้าโหดตลอดเวลาเลย ฮะ เขาไปแล้วไม่เอาไม่เอาไม่ต้องขึ้นไปแล้วมาออกมา มิกกี้ ก็มิกกี้เป็นซะอย่างเนี้ย เรากำลังจะใจดีให้อาหารแมว จรซะหน่อยเถอะ ไปแล้ว มาออกมา มิกกี้ออกมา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  กลัวเขากลัวหนูอ่ะเห็นไหมเขาร้องวีดเลยอ่ะ ไปออกมา ไม่ได้ออกมาออกมา น่าสงสาร แมวจรน่าสงสารมากเลยอ่ะ ใครเจอก็แบ่งอาหารให้แมวจรหน่อยนะ ส่วนเราก็แบ่ง เพราะเราก็สงสารแมวจรเหมือนกัน เลี้ยงแมวกับเลี้ยงหมาน่าสงสารมากเลยอ่ะ เขาเจ็บป่วย เขาก็พูดไม่ได้ ไปตัดขนเขา ความผิด ประหันมากเลยตัดขนน้อง มิกกี้ไปโดน เจ็บมากเลยอ่ะไม่กล้าตัดอีกต่อไปเลยอ่ะกลัว เขาเจ็บเขาก็ไม่พูด จนมาเปิดดูแผลโอ๊ยพูดแล้วแบบเสียความรู้สึก กลัวมากเลยอ่ะ ใครตัดขนก็มองๆหน่อยนะ เป็นบทเรียนแบบ มันเป็นอะไรที่เจ็บปวดมาก พูดแล้วก็สงสารแมว แต่เข้าไปบ้านก็เช็ดเท้าให้เขานะคะ ไม่ใช่ไม่เช็ดเช็ดค่ะ เห็นปล่อยอย่างนี้เหอะแต่ก็ ดูเขาตลอดเวลา ดูไม่คลาดสายตาเลย แต่ก็เหมือนกับปล่อยเขาก็เหมือนกับคอนเทนต์นะ ว่าให้มานี่แต่จริงๆแล้วสายตาอยู่ใกล้ตลอดเวลา มาเร็วๆไป เขายัง ไปเร็ว มาปะ เข้าบ้านเถอะ ให้แม่อุ้มไหม ให้แม่อุ้มไหมคะ เดี๋ยวเจอคลิปหน้านะจะถ่ายนานๆอีก ใครชอบ Lucky Mickey ฝากด้วยนะคะ